ชื่อสมพงษ์ด้วงมา ชื่อเล่นชื่อหมี ชีพทำนาทำมา 20 กว่าปีแล้ว นี่ก็รับจ้างย่ำนา รายได้ก็ดีครับ ทีมงาน 5-6 คน ในทีมงานจะมี 6 คัน ใช้คูโบต้าเดียว แต่ก่อนนี้มีพี่น้องใช้อยู่เลยสอบถามเขาว่าดีไหมอะไรไหม เลยมาลองใช้บ้าง เริ่มเครื่องตัวแรกก็ประมาณ 20 กว่าปีที่แล้ว ใช้ดีมันอึดทนดี ความแรงนี่แน่นอนเลย ไปได้ตลอด ดูแลง่าย ไม่มีอะไรจุกจิก ขยันถ่ายมันเครื่องหน่อย ก็ใช้ได้ยาวๆ ถูกใจมาก เลยเลือกใช้เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้ามาตั้งแต่เริ่มไม่เคยนอกใจครับ แต่ก่อนนี้วันได้แค่ 30 ไร่อะแต่นี้เอา ZT ตัวใหม่มาจะได้เพิ่ม 50 ไร่หรือ 60 ไร่อะไรเงี้ย เครื่องมันจะแรงกว่าเดิม <laughs> งานไวไงแล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วย เราไม่ต้องเติมบ่อย เงินก็เหลือดี เหลือตรงนี้มาใช้จ่ายอะไรได้ บอกทุกคนเลยว่าใครที่จะออกย่ำนาต้องเครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าจะแรงกับเขา การบริการเขาก็ดี อะไรก็หาง่าย ตรงไหนก็มีคูโบต้า คนในหมู่บ้านหรือญาติพี่น้องอะไรเงี้ยชอบมาก
มันเป็นเครื่องที่ทนครับ ใช้ทนขับสนุกเหมาะกับทุกสภาพสุดยอดเลยครับ
ET RT ZT เนี่ยเอามาหมดเลยนะมีทุกรุ่นเลยหม้อน้ำดีมาก แล้วก็นิ่มลงล่มแล้วดันได้เลย สู้เลยติดมือไปเลย โดดข้ามล่มมาเลย
เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าคุ้มค่าประหยัดก็เหมือนแบบคนในครอบครัวคือแบบคนที่ช่วยทำมาหากิน คือหาเงินเข้าบ้าน ช่วยครอบครัวได้เยอะ แต่ก่อนไม่มีอะไรก็เดี๋ยวนี้ก็มีอะไรทุกอย่างหมด มีรถมีบ้านมีอะไรที่ว่าเราขาดเหลือแล้วก็ได้ครบหมดชีวิตก็ดีขึ้นดีขึ้นเยอะ รักมาก เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้าเครื่องที่ใช่มั่นใจทุกการใช้งาน